คุณผู้ชมคะเคยคิดไหมคะว่าสถานีอวกาศนานาชาติ ISS ที่เราเคยเห็นกันอยู่เนี่ยมันสร้างขึ้นมายังไงส่งขึ้นไปอยู่บนนั้นได้ยังไงแล้วใครเป็นคนสร้างรวมถึงคำถามสำคัญค่ะตอนนี้ใช้งานกันมาอย่างยาวนานกว่าสองทศวรรษแล้ว NASA มีแผนที่จะปลดระวางสถานีอวกาศแห่งนี้อย่างไรและจะทำด้วยวิธีการไหน Tech In Depth ในวันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกเรื่องราวเกี่ยวกับสถานีอวกาศนานาชาติแห่งนี้ตั้งแต่คำถามที่ว่าสร้างขึ้นมายังไงใครเป็นคนสร้างรวมถึงพาไปส่องอนาคตนะคะของสถานีอวกาศนานาชาติแห่งใหม่ที่อาจจะมาแทนที่ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้เองค่ะสำหรับสถานีอวกาศนานาชาติหรือว่า International Space Station หรือว่า ISS นะคะเป็นมรดกแห่งความร่วมมือทางวิศวกรรมแล้วก็การทูตระดับโลกเลยค่ะที่ทำหน้าที่เป็นห้องปฏิบัติการในวงโคจรต่ำของโลกมานานกว่าสองทศวรรษด้วยกันนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด จนถึงวันนี้ก็มีอายุราว ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ปีพอดีเลยสถานีนี้นะคะได้รับการอนุมัติอย่างเป็นทางการจากประธานาธิบดีเรแกนและงบประมาณจากรัฐสภาสหรัฐอเมริกาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ หลังจากนั้นค่ะอเมริกาก็เริ่มหาพันธมิตรนานาชาติทันทีโดยได้รับความร่วมมือระดับโลกจาก ห้า หน่วยงานอวกาศหลักนั่นก็คือองค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติหรือว่า NASA องค์การอวกาศแห่งสหพันธรัฐรัสเซียองค์การอวกาศแคนาดาองค์การสำรวจอวกาศญี่ปุ่นและองค์การอวกาศของยุโรปค่ะโดยเดิมทีแล้วนะคะส่วนประกอบของสถานีอวกาศนานาชาติเนี่ยจะถูกสร้างขึ้นบนโลกค่ะจากนั้นเนี่ยก็จะถูกส่งขึ้นไปเชื่อมต่อกันในอวกาศโดยใช้ระบบหุ่นยนต์ที่มีความซับซ้อนนะคะและก็การทำงานร่วมกันของมนุษย์ในชุดอวกาศตอนแรกสุดนะคะสถานีอวกาศแห่งนี้เนี่ยมีแค่สองโมดูลหลักด้วยกันเท่านั้นนะคะก็คือโมดูลของรัสเซียในชื่อว่า Zarya Control Module ซึ่งถูกปล่อยขึ้นเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด และอีกหนึ่งโมดูลนะคะก็คือของสหรัฐอเมริกาค่ะในชื่อว่า Unity Node วัน ที่ถูกส่งขึ้นไปเชื่อมต่อจากนั้นค่ะก็ตามมาด้วยโมดูลแล้วก็ชิ้นส่วนอื่นๆจากหลากหลายประเทศทั่วโลกเลยนะคะที่เป็นพันธมิตรไม่ว่าจะเป็นอเมริการัสเซียญี่ปุ่นยุโรปตามที่ว่าไปค่ะสถานีอวกาศแห่งนี้นะคะยังได้ชื่อว่าเป็นวัตถุที่มนุษย์สร้างขึ้นที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยโคจรรอบโลกเลยนะคะโดยมีน้ำหนักรวมของสถานีอยู่ที่ราว สี่แสนห้าหมื่น กิโลกรัมด้วยกันโคจรอยู่เหนือโลกขึ้นไปราว สี่ร้อย กิโลเมตร โคจรเหนือเราด้วยความเร็วราว สองหมื่นแปดพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปัจจุบันนะคะมีทั้งหมด สี่สิบสาม โมดูลจาก เจ็ด ประเทศด้วยกันค่ะ ทั้งนี้สถานีอวกาศนานาชาติ ISS นะคะเริ่มมีลูกเรือประจำการชุดแรกเนี่ยก็คือ Expedition วัน ซึ่งส่งขึ้นไปเมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน ปี สองพัน ค่ะ หลังจากนั้นเป็นต้นมานะคะ ISS ก็กลายเป็นแพลตฟอร์มหรือว่าห้องปฏิบัติการวิจัยบนวงโคจรต่ำของโลกมาโดยตลอดค่ะสำหรับหน้าที่ของสถานีอวกาศนานาชาติ ISS นะคะนับตั้งแต่มีการส่งลูกเรือขึ้นไปประจำการกันครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพัน เนี่ยสถานที่แห่งนี้ก็ถือได้ว่าเป็นแพลตฟอร์มในสภาวะไร้น้ำหนักหรือว่าไร้แรงโน้มถ่วงทำหน้าที่เป็นห้องปฏิบัติการวิจัยนะคะทางวิทยาศาสตร์การสาธิตเทคโนโลยีต่างๆรวมถึงการทดลองจากหลากหลายสาขาด้วยกันโดยปกติแล้วนะคะสถานีแห่งนี้เนี่ยสามารถรองรับลูกเรือได้ตั้งแต่ สาม จนถึง สิบสาม คนด้วยกันซึ่งเป็นสถิติที่เกิดขึ้นในปี สอง พันเก้า ค่ะ ขึ้นอยู่กับลูกเรือนะคะ แล้วก็ยานที่ขึ้นไปส่งมอบในตอนนั้นค่ะ แต่โดยปกติแล้วเนี่ยสถานีแห่งนี้จะมีลูกเรือประจำการอยู่อย่างต่อเนื่องอยู่ที่ เจ็ด คนด้วยกันค่ะ แต่คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าสถานีอวกาศ ISS แห่งนี้นะคะ นอกจากใช้เป็นห้องปฏิบัติการวิจัยแล้ว มันยังเคยใช้เป็นสถานที่ทำกิจกรรมอื่นๆเชิงพาณิชย์อีกด้วยนะคะ นั่นก็คือหมายความว่านอกจากนักบินอวกาศหรือว่านักวิจัยแล้ว ยังเคยมีคนธรรมดา ดารา แล้วก็เศรษฐีเนี่ยขึ้นไปเหยียบสถานีอวกาศกันมาแล้วค่ะ การถ่ายทำภาพยนตร์ มีภาพยนตร์ค่ะของรัสเซียในเรื่องว่า The Challenger นะคะ ซึ่งออกฉายในปี สองพันยี่สิบสาม เป็นภาพยนตร์เรื่องยาวเรื่องแรกเลยนะคะ ที่มีนักแสดงเดินทางไปถ่ายทำจริงๆ บนสถานีอวกาศนานาชาติแห่งนี้นะคะ หรือว่าอย่างในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็มีเศรษฐีชาวญี่ปุ่นค่ะ ชื่อว่าคุณยูซากุมาเอซาวะที่ขึ้นไปใช้ชีวิตในสถานีอวกาศจริงๆ นานถึง สิบสอง วันด้วยกัน แล้วเขาก็ถ่าย vlog ลง YouTube ด้วยนะคะ แสดงกิจวัตรประจำวันต่างๆ เอามาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันค่ะ และตอนนี้นะคะ ข้อมูลจากหน้าเว็บไซต์ของ NASA เนี่ยเขาเผยว่าปัจจุบันมีคนขึ้นไปยังสถานีอวกาศแห่งนี้เนี่ยเกิน สองร้อยแปดสิบ คนแล้วจาก ยี่สิบหก ประเทศทั่วโลกค่ะ พอพูดถึงเรื่องสถานีอวกาศแล้วนะคะ จริงๆก็จะมีคำถามต่อไปว่าแล้วคนไทยของเราเนี่ยเคยขึ้นไปยังสถานีอวกาศแล้วหรือยังคำตอบก็คือยังนะคะ น่าเสียดาย แต่ว่าตอนนี้ค่ะเรากำลังจะมีคนไทยคนแรกนะคะ ที่จะได้ขึ้นไปแตะขอบอวกาศจริงๆค่ะ กับโครงการที่มีชื่อว่า Race to Space Thailand ศึกพิชิตอวกาศ เป็น Reality ฟอร์มยักษ์ค่ะจาก True Vision Now ที่จะเฟ้นหาคนไทยเดินทางไปแตะอวกาศกับยาน New Shepard ของบริษัท Blue Origin ซึ่งตอนนี้นะคะก็กำลังอยู่ระหว่างการรับสมัครการคัดเลือกใครที่สนใจนะคะก็เข้าไปดูรายละเอียดกันได้ตามเว็บไซต์ อย่างไรก็ตามนะคะพอพูดถึงสถานีอวกาศนานาชาติ ISS เนี่ยเขาก็ปฏิบัติหน้าที่กันมาอย่างยาวนานเกินกว่า สอง ทศวรรษแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย NASA ก็มีแผนการที่จะปลดระวางสถานีอวกาศแห่งนี้ในปี สองพันสามสิบเอ็ด คาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงปีนั้นนะคะ โดยจะใช้วิธีการทำให้ชิ้นส่วนของมันเนี่ยตกลงมาสู่มหาสมุทรบนโลก โดยตอนนี้ทาง NASA นะคะได้มอบหมายให้บริษัท SpaceX เป็นผู้จัดหายาน โดยจะใช้ยานที่มีชื่อว่า United States Deorbit Vehicle ในการดึงชิ้นส่วนให้ตกลงสู่จุดที่กำหนดไว้ นั่นก็คือบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกทางตอนใต้ โดยกำหนดให้มีรัศมีของการตกนะคะไม่เกิน หกพัน กิโลเมตร หรือว่าน้อยกว่านั้นค่ะ ทั้งนี้ขั้นตอนนะคะจะเริ่มจากการที่ NASA จะให้สถานีอวกาศเนี่ยค่อยๆลดระดับวงโคจรลงมาตามธรรมชาตินะคะเป็นเวลา สิบสองถึงสิบแปด เดือนด้วยกัน จากนั้นเมื่อลูกเรือชุดสุดท้ายนะคะเดินทางกลับมาอย่างโลกแล้ว ยาน Deorbit ก็จะทำหน้าที่ดังกล่าว โดยปัจจุบันนี้นะคะ SpaceX คาดว่าจะสามารถสร้างยานได้สำเร็จภายในปี สองพันยี่สิบแปด ในแง่ของผลกระทบนะคะทางวิศวกรของ NASA เนี่ยคาดการณ์ว่ามันจะเกิดขึ้นเป็นลำดับด้วยกัน เริ่มแรกนะคะก็คือการแยกตัวของชิ้นส่วนแผงโซลาร์เซลล์นะคะตามมาด้วยการแยกตัวของชิ้นส่วนโครงสร้างหลักแล้วก็โมดูลต่างๆที่เกิดการเผาไหม้ และสุดท้ายก็คือการแตกกระจายของชิ้นส่วนโมดูลที่เหลือนั่นเองค่ะ ทีมวิศวกรของ NASA นะคะเขาคาดการณ์แล้วก็อธิบายว่าฮาร์ดแวร์หรือว่าชิ้นส่วนโมดูลส่วนใหญ่ของสถานีอวกาศนานาชาติเนี่ยอาจจะมีการเผาไหม้หรือว่าระเหยเป็นไอไปเลย เพราะว่าเจอกับความร้อนสูงขณะที่กลับเข้าสู่โลกผ่านชั้นบรรยากาศลงมานะคะ ในขณะที่ชิ้นส่วนบางส่วนที่มีความหนาแน่นมากกว่า หรือว่าทนความร้อนกว่าเนี่ยอาจจะหลุดรอดลงมาได้นะคะ จากชั้นบรรยากาศแล้วก็ตกลงสู่มหาสมุทรในส่วนที่ไม่มีคนอาศัยอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะขั้นตอนทุกอย่างคือสิ่งที่ทาง NASA นะคะทางทีมวิศวกรของ NASA เขาได้คาดการณ์คำนวณมาเป็นอย่างดีแล้ว เพื่อที่จะลดผลกระทบนะคะให้น้อยที่สุดรวมถึงลดความเสี่ยงอันตรายที่จะเกิดขึ้นให้ได้มากที่สุดเช่นกันค่ะ แน่นอนค่ะว่าพอไม่มีสถานีอวกาศนานาชาติ ISS แล้วเนี่ยไม่ได้แปลว่า NASA จะยุติภารกิจการสำรวจด้านอวกาศไปเลยนะคะ เพราะเขาก็มีแผนสำรองแล้วเช่นกันค่ะ นั่นก็คือโครงการ Commercial แอล อี โอ Destination หรือว่า CLD หรือโครงการพัฒนาสถานีอวกาศเชิงพาณิชย์ของสหรัฐ พูดง่ายๆเลยก็คือ NASA จะขยับมาให้บริษัทเอกชน กลายเป็นผู้สร้างและดำเนินการสถานีอวกาศเชิงพาณิชย์บ้าง ปัจจุบันก็มีหลายบริษัทที่นำเสนอผลงานแล้วนะคะ อย่างเช่น ตัวแรกเลยก็คือ Orbital Reef ซึ่งนำโดย Blue Origin ร่วมกับ Sierra Space และ Boeing ค่ะ ซึ่งถูกนิยามนะคะว่าเป็นพื้นที่ทางธุรกิจแบบผสมผสาน หรือว่า Mixed Use Business Park ในวงโคจรต่ำของโลกหรือว่า แอล อี โอ ค่ะ แนวคิดก็คือการสร้างสถานีอวกาศที่สามารถใช้งานได้อย่างหลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการวิจัย วิศวกรรม การใช้งานเชิงพาณิชย์ หรือแม้กระทั่งการท่องเที่ยวอวกาศ สถานีจะถูกออกแบบให้เป็นแบบ modular ที่สามารถขยายพื้นที่ได้ตามความต้องการเลยค่ะ โดยในระยะเริ่มต้นนะคะ คาดว่า Orbital Reef เนี่ยจะสามารถรองรับลูกเรือหรือว่าผู้พักอาศัยได้ราว หก คนด้วยกันนะคะ และจะมีปริมาตรภายในกว่า แปดร้อยสามสิบ ลูกบาศก์เมตร โดยตั้งเป้าว่าจะสามารถเปิดใช้งานได้อย่างเร็วที่สุดนะคะ ประมาณปี สองพันยี่สิบเจ็ด นี้ค่ะ เจ้าต่อไปนะคะก็คือ Axiom Station ค่ะ จากบริษัท Axiom Space จุดเด่นเลยก็คือการติดตั้งโมดูลศูนย์วิจัยและการผลิตพร้อมหอสังเกตการโลก ซึ่งจะมีลักษณะเป็นโดมแก้วขนาดใหญ่ รองรับการศึกษาและวิจัยเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของชั้นบรรยากาศโลก รวมไปถึงประโยชน์ด้านการท่องเที่ยวเชิงอวกาศนะคะ หรืออย่างบริษัทที่ไม่ได้รับทุนในระยะแรกจาก NASA แต่ก็มีแนวคิดสถานีอวกาศแห่งใหม่มานำเสนอเช่นกัน และต้องบอกเลยนะคะว่าได้รับความสนใจบนโลกออนไลน์เป็นอย่างมากเลย ก็คือ Heaven One จาก แวส ซึ่งจริงๆแล้วเขาได้ชื่อนะคะว่าเป็นโรงแรมบนอวกาศเลยนะคะ เพราะว่ามีการผสมผสานการออกแบบที่รวมเอาสิ่งอำนวยความสะดวกที่ล้ำสมัยเข้ากับอุปกรณ์วิจัยทางวิทยาศาสตร์ โดยรองรับนักวิจัยหรือว่าผู้ใช้งานได้มากถึง สี่ คนด้วยกันค่ะ และนอกจากผลงานที่กล่าวไปทั้งหมดนี้นะคะ ยังมีผลงานจากอีกหลากหลายบริษัทที่กำลังเข้าร่วมเสนอผลงานให้กับ NASA โดยกำหนดการที่ NASA จะตัดสินใจเฟสต่อไปนะคะ ก็คือเฟสที่จะตัดสินใจเกี่ยวกับการให้เงินทุนเพิ่มเติมเพื่อการก่อสร้างจริง คาดว่าจะเกิดขึ้นภายในปี สอง พันยี่สิบหก นี้ ก็ต้องลุ้นกันต่อไปค่ะว่าสุดท้ายแล้วสถานีอวกาศที่จะได้ใช้งานจริงจะเป็นของใครค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวความเป็นมาจากจุดเริ่มต้นไปจนถึงจุดจบของสถานีอวกาศขนาดมหึมาที่อยู่กับเรามาอย่างยาวนานกว่า สอง ทศวรรษ และยังเป็นผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความร่วมมือครั้งใหญ่ระดับนานาชาติ จากวันนั้นจนถึงวันนี้นะคะมนุษยชาติของเราได้ใช้ประโยชน์จากสถานีอวกาศนานาชาติแห่งนี้มาแล้วมากมายค่ะ การกล่าวอำลา ISS ในครั้งนี้นะคะจึงไม่ใช่แค่จุดจบ แต่ว่าเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่เพื่อนำไปสู่ยุคที่บริษัทเอกชนจะกลายมาเป็นผู้เล่นหลักในการสร้างสถานีอวกาศกันบ้าง และนี่ก็คือเรื่องราวการเปลี่ยนผ่านครั้งประวัติศาสตร์ของสถานีอวกาศนานาชาติ ISS นะคะ เรื่องหน้าอยากให้ Tech In Depth ของเราพาไปเจาะลึกเรื่องอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ